คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ปางพระประจำวันคือปางถวายเนตร เป็นปางเมตตามหานิยม ป้องกันอันตรายให้มีความสุข และมีความเจริญ พระปางถวายเนตรเนี่ยนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในอริยบท ลืมพระเนตรนะคะ ทั้งสองข้างเพ่งไปข้างหน้า พระหัตถ์ทั้งสองกันนะคะ ประสานกันอยู่ระหว่างพระเพลา พระหัตถ์ขวาซ้อนเลื่อนพระหัตถ์ซ้าย อยู่ในอาการของการสังวร ทอดพระเนตรไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ บทสวดประจำวันอาทิตย์นะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยอวิสุทนุสานุติ หกจบนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์อายุ สิบเจ็ด ปี ยี่สิบหก ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบสี่ ปี ห้าสิบสาม ปี หกสิบสอง ปี และ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ปีนี้สีแดงนะคะ เป็นสีแห่งมงคล ใส่แล้วนะคะ ไปคุย ไปประชุม มีความน่าเชื่อถือ ดูมีบารมี ดูน่าศรัทธา ดูแล้วมีเกียรติ มีวาสนาดี หรือมีดูแล้วมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ส่วนปีนี้ที่ใส่สีเหลืองนะคะ ไปคุยเรื่องของความเจริญ ความรุ่งเรือง ความชื่นชม มีความสง่า มีความเป็นสิริมงคล และในเรื่องของทรัพย์สินความอุดมสมบูรณ์ ให้ใส่สีเหลืองไป ส่วนปีนี้นะคะ เราจะใส่สีที่ไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของรากฐานการเงินนะคะ ทรัพย์สมบัติเงินทอง ให้ใส่สีชมพูไป แต่ไปหาผู้ใหญ่ปีนี้ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ให้สนับสนุนนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ให้ใส่สีม่วงไป สีไม่ดีเลยสำหรับคนอาทิตย์ที่อายุ สิบเจ็ด ยี่สิบหก สามสิบห้า สี่สิบสี่ ห้าสิบสอง หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เป็นสีแห่งกาลิกินี ถ้าละเว้นได้ก็เว้นนะคะ คือสีแสดหรือสีส้มนะคะสำหรับการแก้ดวงชะตานะคะ ของดาวเสียของดาวปีนี้สำหรับคนวันเกิดวันอาทิตย์ ให้ใส่บาตรด้วยอาหารปีก ผ้าอาหาร ผ้าไตรจีวร สบง จีวร ยารักษาโรค หรือนะคะ ช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ หรือพระสงฆ์ที่อาพาธ สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ